ตอนอยู่มหาลัยก็ไม่เคยทำนะครับ มาทำที่นี่เป็นครั้งแรก
ภูมิใจในตัวเองมากเลยครับกล้าก้าวข้ามความกลัวของตัวเองที่จะขึ้นเวทีมาได้ครับผม
แค่รู้สึกว่าอยากลองทำอะไรที่ไม่เคยทำ
ได้เข้าร่วมกิจกรรมก็มีความสุขสนุกแล้วค่ะ
พูดได้ขนาดนี้อาจจะสำเนียงไม่ดีมาก แต่เราพูดได้สื่อสารได้ขนาดนี้รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากเลยครับ
ก็จะเก็บประสบการณ์นี้ไว้พัฒนาต่อไปเรื่อยครับ
私は4月から日本語の勉強を始めました。AU での生活はすっごく楽しくて幸せです。現在、コロナのせいで世界ではいろんなことが変わってきています。例えば、教育や医療や経済などです。
ภูมิใจในตัวเองมากเลยครับที่กล้าก้าวข้ามความกลัวของตัวเองที่จะขึ้นเวทีมาได้ครับผม
เตรียมความพร้อมมาหนักแค่ไหน
ก็ระดับหนึ่งครับเซนเซพยายามหลังจากเลิกเรียนก็ใช้เวลาทบทวนอยู่กับเนื้อหาของสุนทรพจน์ตัวเองครับผม
コロナウイルスから世界の経済が悪くなりました。それにいろいろな会社も閉鎖しました。それは世界の大きな変化でした。
コロナウイルスは心理的、社会的、経済的に影響を与えると思います。
ตื่นเต้นมากค่ะไม่คิดว่าจะเข้ามาติดรอบ10คนเลย แค่ได้ลงแข่งได้เข้าร่วมกิจกรรมก็มีความสุขสนุกแล้วค่ะ
โล่งมากเลยค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเป็นการทำอะไรที่แบบมีคนดูเยอะๆอะเป็นครั้งแรกค่ะ
自分のホテルを持つことは私の夢です。そして日本の旅館で仕事をするつもりでした。
เหมือนเอาเรื่องราวของตัวเองมาแชร์ให้กับคนอื่นๆ แล้วก็ หวังว่าเรื่องราวจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนได้ครับ
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้เข้ารอบมาตรงนี้ค่ะ แค่รู้สึกว่าอยากลองทำอะไรที่ไม่เคยทำ
コロナの影響で私の人生はどう変わるのかをお話ししたいと思います。皆さんお聞きください。
ตื่นเต้นแต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ตื่นเต้นมากครับ คนเยอะมาก แล้วก็แบบ ได้พูดแล้วรู้สึกดีมากเลยครับ ซ้อมทุกวันครับเจไปไหนก็ถือกระดาษเนี่ยครับอ่านตลอดเลยครับ จนจะชนเพื่อนอยู่นะครับ บางครั้ง
ขนาดกินข้าวอยู่เล่นเกมอยู่ผมก็ยังพูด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  ซ้อมไม่หยุดเลยครับเจหลังมากเลยครับ ดีใจมากเลยครับที่ว่าครั้งนี้ตัวเองพูดได้จบแล้วก็พูดได้ครบถ้วน
แค่ทุกคนมาร่วม ลงชื่อสมัครด้วยกันแค่นี้ก็ทุกคนถือว่าเป็นผู้ชนะแล้วครับที่เอาชนะตัวเองได้ครับผม
コロナウイルスの影響により、オンラインシステムが普及し、AIU 学校のホームページを見つけました。
ตอนแรกก็ไม่เคยรู้เกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นมาก่อนเลยค่ะ ไม่เคยมีพื้นฐานก็คือ ณ จุดนี้ก็ได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นค่ะ
เรื่องของการเรียนภาษาต่างประเทศ มันเป็นเขาเรียกว่ายาเบื่อสำหรับนักเรียนทุกคนที่อยู่ในประเทศไทย แต่พวกเราก็ได้พิสูจน์กันแล้วว่าการเรียนจริงถ้าเรียนได้ถูกต้องมีวิธีการเรียนที่ถูกต้องการทบทวนที่ถูกต้องจริงๆมันเรียนได้ไม่ได้ยากขนาดนั้น
มาเรียนที่นี่ก็รู้สึกเก่งขึ้นกว่าเดิมครับ อย่าง speed ตอนนี้ตอนอยู่มหาลัยก็ไม่เคยทำนะครับ มาทำที่นี่เป็นครั้งแรกก็ดีใจครับ อยากให้ทุกคนลองมา
จากที่ไม่ได้อะไรจนพูดได้ขนาดนี้อาจจะสำเนียงไม่ดีมาก แต่เราพูดได้สื่อสารได้ขนาดนี้ผมรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากเลยครับ
ผมมาเริ่มศูนย์จากที่นี่นะครับ แล้วก็ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ ตอนนี้อยู่ N4 พูดได้ขนาดนี้ก็ดีใจมากแล้วครับ
ได้ประสบการณ์ที่มีคุณค่าแล้วครับ ก็จะเก็บประสบการณ์นี้ไว้พัฒนาต่อไปเรื่อยครับ
สถาบัน AIU เปิดรับนักเรียนใหม่ทุกวัน สมัครได้แล้ววันนี้ ยังไม่ต้องชำระเงิน โอกาสมาถึงแล้ว คุณล่ะ พร้อมสร้างอนาคตแล้วหรือยัง